ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ The Mask Singer ธนบุรี มาโดยหน้ากากอะไรไม่รู้ หน้ากาก IS ใช่หรือเปล่าไม่รู้ ผมไม่อยากไปพาดพิงวัดบางวัด
วัดธรรมกายอะครับ
ไม่ใช่ อ๋อเขามีบริการมาส่ง อ๋อ นี่ครับมาสเตอร์อาร์ตครับ มีอะไรจะถาม The Mask ของเราก่อนไหมฮะ
ครับผมไอ้สองคนนั้นไม่เกี่ยวใช่ไหม
ไม่เกี่ยวครับส่งเฉยๆอ้าวเดี๋ยวนะมา
ไอ้คนนี้ นักเรียนครับนักเรียนอยู่ม.1 ใช่หรือไม่ครับ
ไม่ใช่ค่ะ
อยู่ห้อง teacher อะไรครับ
ไม่บอกได้ไหมคะ
รอเลยมาสเตอร์เคยสอนหนูมาหรือเปล่า
เคยค่ะ
หนูเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ
เป็นผู้หญิงกลางวัน เป็นผู้ชายกลางคืนค่ะ
กินข้าวเป็นอาหารใช่ไหม
กินสิคะแหม
นี่เราขับวินมอเตอร์ไซค์ด้วยหรือเปล่าเนี่ย
อะไรนะคะ
ขับวินมอเตอร์ไซค์ด้วยหรือเปล่า
ขับไม่เป็นค่ะ
รู้สึกว่าเอ๊ะถุงมือนี่มันเป็นสนับหรือเปล่าเหมือนอะไร นะไม่ใช่นะ
นักเรียนหมุนรอบตัวเองหมุน
หมุนรอบตัวเองหมุนรอบ เป็นไงครับคณะกรรมการครับมองออกยังฮะ
ยังงงอยู่ครับ
ยังงงอยู่อ้าวมีอะไรอยากจะบอกกับพวกมาสเตอร์ขอสักหนึ่งประโยคครับ
เคยเลี้ยงกระต่ายที่บ้านอยู่2 ตัว ตอนนี้โดนหมากินไปแล้วค่ะ
มันเกี่ยวกันมากเลย เลี้ยงกระต่ายอยู่ที่บ้าน2 ตัวใครอยากรู้ อ่ะ ถ้าอย่างนั้นอันนี้นี่ ในรายการเขามีหนึ่งจักรวาลใช่ไหมฮะ อันนี้ติจักรยานนะฮะ อันนี้พี่ติจักรยานนะฮะโอเคนะฮะก็เดี๋ยว commentator เรามาฟังกันนะครับ เอาลองทายก่อนขอสักหนึ่งชื่อ ผมให้แคบลงมัธยมแน่นอน
มออะไรครับมออะไร มออะไรบอกได้บอกหน่อยเถอะ โอ้โห
2,000 กว่าคนบอกหน่อยเถอะ
บอกหน่อยเถอะ ฮะม.2
บอก แคบลงแล้วนะครับ อ่ะม .2 ตอนนี้แคบลงแล้ว
มสอง
อ่ะ ตอนนี้ฟังเลยนะครับขอเสียงปรบมือให้กับ The Mask Singer ธนบุรี
Yes, I do. I believe this one day will be where I was right there, right next to you. And it's hard, the beauty seems so dark. The moon, the stars are nothing without you. Your touch, your skin. Where do I begin? No words can explain the way I'm missing you tonight. This emptiness is holding out inside. These tears, they tell their own story. Told me not to cry when you were gone. But the feeling's overwhelming, it's much too strong. Can I lay by your side next to you? You, and make sure you're alright. I take care of you. I don't want to be here if I can't be with you tonight. I'm reaching out to you. Can you hear my call? It's her that I'm into. I'm missing you, missing you like crazy. Told me not to cry when you were gone. But the feeling's overwhelming, it's much too strong. Can I lay by your side next to you? You, and make sure you're alright. I take care of you.